ไปที่หางลาวได้เลย นั่น กินเขาวบ่เบิดลิ้นเบิดตะกักหลายลูกค้าเขาหลาย มันบ่กินก็ตักตัวนึง เอ้าลืมเลย
ดู จะดูก็มองจะมองก็ดู จะดูก็มอง จะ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 มองก็ดูจะดูก็มอง ก็ดูจะดูก็มอง อันนี้จะเป็นตัวพิเศษนะคะจะอยู่ใน วี ไอ นะคะ ซึ่งแมปก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็ตัวแมปนะคะมันเปลี่ยนไป ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะคะ จะเข้าสู่สามร้อยแล้ว ตอนนี้เพิ่งสองร้อยเองค่ะ โอ้ย อีกป้าข้างบ้านนะนะ ที่แม่ชอบไปทะเลาะกับมันนะนะ ก็มาหำเลยเลยเด็ก ก็มันก็แค่ไปแข่งแอตแลนติกทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะคะว่ามันอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย กดผิดทุกคน อาปะจืปะจือาปะจืปะจือาปะจืปะจื อาฮะ อาปะจืปะจือาอาปะจืปะจื อาปะจืปะจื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  อาปะจืปะจื อาปะจืปะจือาปะจืปะจือาปะจืปะจื เราจะสามารถรู้ได้นะคะอ้าว ผีกำลังมาตีห้องนี้อยู่ ห้องปัญญาอ่องปัญญาอ่อง ห้องปัญญาอ่องพี่ ฮะ เอามันเลิกตีแล้วเหรอ เอาเลิกตีแล้วมันดิ เก็บเงินให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่พวกเราจะทำได้ อ๋อมันจะมาห้องเราแล้ว อ่ะมันร้อนจริงๆมันร้อนจริงๆมันร้อนจริงๆอ่ามันร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ทำไมมันไปทำลายกบวะ อารมณ์เสียหมด คุณแพทริกเทศตายเมื่อวานอีกครับ ขอแสดงความเสียใจกับญาติของคุณแพทริกด้วยนะครับ วัดประวัติวัดวัด ผมขอ ชมเชยประวัติของคุณแพทริกถึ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 ก ถึก ประวัติของคุณแพทริก ได้เริ่มต้นมาที่คุณแพทริก อายุยังน้อย ยังหนุ่มยังสาวยังโสดยังแสด ชอบสอดรู้เรื่องชาวบ้าน เขาชอบสอดรู้ทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องผม ลูกสาวทำไม่ดี ลูกสาวผมเป็นเด็กเกเร ช่วยดูแลรักษาให้ผมหน่อยนะครับ ได้ข่าวว่าคุณเนี่ย ฟังมาหลายสิบคนแล้ว ก็ยังไม่มีใครถูกหูกับคุณเลย งั้นลูกสาวผมคงจะถูกหูกับคุณนะครับ พอดูจากอาการเธอแล้ว น่าจะเป็นบ้าเพื่อนนะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็พูดคำว่าพอเอือนอเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อน นะครับสงสัยเป็นมิตรภาพเพื่อน ต้องให้เพื่อนแท้ๆมาจัดการดูแล เรื่องนี้ พี่ไม่รู้ด้วยนะ ว่าเกิดจากน้องเขาเป็นบ้า หรือตัวพี่เป็นบ้า ที่ช่วยดูแลรักษาไม่ได้ พี่ขอโทษจริงๆนะ ก็พี่ทำทุกวิถีทางแล้ว น้องก็ไม่หาย พี่ผมเข้าใจพี่ครับ แต่วันหลังเราพี่รักษาไม่ได้ผมก็จะไม่เป็นไรพี่อีกแล้ว พี่ขอละไปพักเถอะ ดูจากสภาพเองแล้วไม่น่ารอด พี่สง พี่สงสารลูกเอง จังวะ ที่เองช่วยมันไม่ได้ ข้าสงสารที่สุดในโลกแล้ว แต่ข้าช่วยลูกเองไม่ได้ เองก็อย่าโกรธข้าละกัน เองก็อย่าโกรธข้าแล้วกัน ถ้าข้าทำไม่ดีกับลูกเอง ข้าขอโทษก่อน ละกัน ก่อนที่ข้าจะหมดลมหายใจ เฮ้ยพี่ พี่ พี่ตื่นก่อนพี่ พี่ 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 เขาได้หมดลมหายใจไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ตอนสามโมงเย็น หลังเที่ยงคืน เขาได้หมดสิ้น เขาได้หมดลมหายใจ เป็นครั้งสุดท้าย พอรับได้ไหมคะ ระ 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 รับได้ครับ ผมไม่เคยเห็นใครเป็นหนักขนาดนี้ แล้วได้นอนโรงพยาบาล ผม เพิ่งเสียน้องสาวไปเมื่อวันก่อนเอง ตอนนี้เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ผมไม่รู้ว่าอาการเธอเป็นยังไงบ้าง ผมรู้แค่ว่าเธอป่วยหนัก เธอป่วยมา เธอจะต้องการคนดูแล ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งผมจะต้องลางานสามเดือนเลย สามเดือนเต็มๆ ผมแทบจะไม่ได้จับต้อง สิ่งใดในโรงพยาบาล ผมแค่จะต้องอยู่ใกล้ๆน้องไว้ ไม่ให้น้องกลัว น้องสาวผมเป็นคนขี้กลัว เธอมักจะบอกให้ผมกอด เพื่อแลกกับความอบอุ่นที่ผมไม่มีตอนนี้ แล้วนางมักจะบอกว่า นางมักจะบอกผมว่านางชอบผม ผมพูดได้คำเดียวเลยนะครับ ว่านางน่ารักมาก ผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นครับ ผมรักพี่ที่ใจ ไม่ได้รักพี่ ที่หัวใจตรงกลาง ของพี่ยังมีเด็กน้อยๆ อยู่ตรงแนบหน้าอกตรงนี้ ผมรู้นะครับว่าพี่เสียใจ ที่พี่โดนขโมยลูก รู้ได้ไงว่าพี่โดนขโมยลูก ผมคือตัวพี่ในอนาคตที่มาเตือนให้พี่อย่ายอมแพ้ หนูคือลูกในท้อง หนูจะกลับเข้าไปอยู่ในท้องแม่เดี๋ยวนี้ละค่ะ แม่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ